จตุรพรเปิดลูกนี้ไม่ผ่านเอาละ หลาเชนมาถึงทองชัยทองชัยจะจิ้มลูกนี้ ยังย้อนกลับมาได้ยิงโอ้โห
ผู้ทำประตูที่หนึ่งให้กับแม่โจ้ยูไนเต็ดครับหมายเลข8นะครับทิวานนท์โสภาจันทร์นะครับ
ทันหรือไม่ทองชัยทองชัยยังทันนะครับ ย้อนกลับมาที่ธนชาติยกบอลขึ้นลูกนี้ได้โมงครับโอ้โหหมายเลข11นะครับผู้ทำประตูที่2นะครับ
ผู้ทำประตูที่2ให้กับแม่โจ้ยูไนเต็ดครับผู้เล่นหมายเลข2ครับธนชาติชมชื่น
11อ่ะ
ขออนุญาตแก้ไขนะครับหมายเลข11นะครับก้องภพ กรรมสิทธิ์นะครับผู้ทำประตูที่2ให้กับแม่โจ้ยูไนเต็ดนะครับต้องขออภัยนะครับ
นวัฒน์ สุริพัฒน์เบิ้ลมา ล็อกหนีออกมาได้ครับเข้ามาตรงกลางเป็นของชัชวานตั้งป้อมแล้วยังไม่ยิงเปิดมาที่ สรายุทธก็เอาละจังหวะนี้เข้ากรอบเขตโทษอ้าวมีข้อมีพลาดครับยกเครดิตให้สรายุทธนะครับผู้เล่นหมายเลข17นะครับ
เชียงรายซิตี้ครับตีตื้นขึ้นมาโดยการทำประตูของหมายเลข17นะครับสรายุทธจาตุรปัญญาสกุล แม่โจ้ยูไนเต็ดครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับถอดหมายเลข10ทองชัยอัมพรวิมานออกครับและส่งผู้เล่นหมายเลข17